สวัสดีครับ Leafandfern นะครับ ผมแอตตัมนะครับ วันนี้จะมาในเรื่องของนะครับ ต้นไม้แนะนำต้นไม้เนาะอาทิตย์ละสายพันธุ์นะครับ วันนี้เราขอนำเสนอเฟิร์นนะครับ Boston Tiger นะครับ เป็น variegate variegate นะครับ ก็คือใบด่างนะครับผม ผมค่อนข้างชอบนะ เพราะว่าเป็นเฟิร์นที่ค่อนข้างให้ใบนะครับลวดลายสวยงามนะครับ จะปลูกในกระถางให้ย้อยลงมาก็ได้ หรือจะปลูกห้อยก็สวยนะครับ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ ลายใบค่อนข้างสวยงามนะครับ อืมอันนี้จะสว่างขึ้นนะครับ การเลี้ยงดูก็ไม่ยุ่งยากมากนะครับ ราคาก็ท้องตลาดก็ไม่แพงมากนะครับ แต่มาหลังๆนี้ก็เริ่มจะหายากนะครับผม เขาเป็นเฟิร์นที่ค่อนข้างชอบความโปร่งและน้ำนะครับ ชอบแสงแดดรำไรนะครับผม ก็วันนี้นะครับก็เลยมาแนะนำเจ้าเฟิร์นตัวนี้นะครับ ก็ฝากนะครับ ในช่องทางออนไลน์ของ leafandfern นะครับ ไม่ว่าจะเป็น facebookfanpage นะครับ leafandfern นะครับ แล้วก็ ig นะครับ รวมถึงช่อง YouTube Channel นี่ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในวิธีการเลี้ยงดูนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์หรือ inbox มาหาผมก็ได้นะครับ ส่วนเรื่องเฟิร์นเนี่ยแอดก็จะทำการแยกนะครับ ทุกๆ ช่วงฤดูฝนเนาะอาจจะต้อง pre-order นะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับ เพราะว่าแยกตอนนี้ไปเขาก็โทรมนะครับผม ก็อันนี้ก็เป็นต้นใหญ่มากที่บ้านนะครับ ก็คือเอ่อแล้วก็เดี๋ยวจะมีในในในเรื่องของ tip and trick นะครับ ก็จะมาแนะนำเรื่องของการเลี้ยงนะครับเฟิร์นนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อซะก่อนว่า เอ๊ะมีแต่ไม้ใบหรือเปล่านี่นะครับ เฟิร์นเราก็แอร์ก็ยังเลี้ยงอยู่นะครับ ก็สามารถสอบถามข้อมูลเข้ามาได้นะครับยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งกด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดนะครับ อย่าลืมนะครับ กระดิ่งมีความสำคัญกับแอดมากนะครับ ยังไงสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับผม